สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการติดตั้งกล้องนะครับผ่านแอปพลิเคชัน ยู ซี นะครับผมโดยการติดตั้งกล้องครั้งนี้นะครับก็ให้เรานะครับโหลดแอปที่ชื่อว่า Y O O S E E ก่อนนะครับก็คือ ยู ซี นะครับจากนั้นเปิดแอปพลิเคชันเข้าไปนะครับตัวแอปจะขออนุญาตเราทั้งหมดเนี่ยครับเราก็กดอนุญาตทั้งหมดเลยนะครับต่อมานะครับขั้นตอนสำคัญนะครับในการลงทะเบียนนะครับก็ถ้าเกิดใครมี ไลน์ นะครับก็สามารถลงทะเบียนผ่าน ไลน์ ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับก็คือกดที่ ไลน์ แล้วจากนั้นกดซิงค์ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับให้เรากดการลงทะเบียนอย่างรวดเร็วนะครับจากนั้นเลือกไปที่การลงทะเบียนโดยใช้อีเมลนะครับ จากนั้นพิมพ์อีเมลของเรานะครับลงไปนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์อีเมลของผมนะครับ อ่ะพอเราพิมพ์อีเมลแล้วครับก็ให้เรากดส่งรหัสยืนยันนะครับไปที่อีเมล ปุ๊บทีนี้มันก็จะมีเวลาวิ่งถอยหลังครับก็ให้เราเข้าไปเช็คอีเมลของเรานะครับว่า ตอนนี้นะครับว่ามีอีเมลอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับอีเมลเข้ามาแล้วนะครับเป็น Account Team นะครับก็ให้เรากดเข้าไปดูนะครับ ปุ๊บทีนี้เขาก็จะมีคีย์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม นะครับว่า ยู ซี อาร์ is ก็เป็น จี เจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับก็เราดูของเรานะครับเดี๋ยวผมดูของผมแล้วผมเอาไปกรอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะมากรอกช่องนี้นะครับ อ่าทีนี้ ผมใส่เรียบร้อยจากนั้นให้เราใส่รหัสผ่านที่เราต้องการนะครับซึ่งรหัสผ่านนะครับจะต้องเป็นตัวเลขผสมกับตัวอักษรด้วยนะครับทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่นะครับรหัสผ่านที่เราอยากจะตั้งนะครับอ่ะผมลองใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ A เล็กแล้วก็ A ใหญ่ครับ จากนั้นผมก็จะเริ่มใช้คำว่าฉันได้อ่านข้อมูลยอมรับเรียบร้อยแล้วแล้วกดการลงทะเบียนนะครับ ปึ๊บพอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็สามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับผม อ่าเรียบร้อยนะครับ พอมาหน้านี้กดคำว่าไว้คุยที่หลังนะครับจากนั้นก็คือเราพร้อมใช้งานแล้วแต่ทีนี้มาที่กล้องนะครับกล้องเดี๋ยวเราจะต้องกดรีเซ็ตเขาก่อนนะครับผมเพื่อให้กล้องเนี่ยครับ พร้อมนะครับปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ด้านใต้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้ารุ่นอื่นก็จะแตกต่างกันไป นะครับ กดจิ้มลงไปครับมันจะได้รู้สึกว่าตึกนึงนะครับผม
Reset to default setting.
อ่านะครับกล้องมันจะร้องว่ารีเซ็ตนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรารอให้กล้องหมุนแล้ว พร้อมเชื่อมต่อนะครับเราก็จะมาเริ่มเชื่อมต่อกันนะครับผม อันนี้ครับก็คือกล้องเราจะเริ่มหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผม อ่านะครับ หลังจากนั้นกล้องก็จะหันมาอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็จะมีเสียงร้องเป็นตุ๊ดตุ๊ดนะครับ เพื่อที่จะพร้อมสำหรับการเชื่อมต่อนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรา นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าแอปพลิเคชันนะครับ ยู ซี นะครับตะกี้ที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเครื่องหมายบวกนะครับ กดเครื่องหมายบวกได้เลย นะครับ จากนั้นเเลือกมาที่เครือข่ายที่รวดเร็วนะครับ อ ขอโทษทีครับ เลือกเป็น Smart Link นะครับ เป็นเลือก Smart Link นะครับ จากนั้นเนี่ยครับ ตรงนี้จะมีชื่อ Wi-Fi ของที่บ้านเราอยู่นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยครับ ให้ใส่ รหัส Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับเดี๋ยวผมจะใส่รหัส Wi-Fi ของที่บ้านผมนะครับผม อ่ะนะครับ ก็จะเป็นรหัสผ่าน Wi-Fi ของที่บ้านเรานะครับสามารถกดรูปดวงตาเพื่อเช็ครหัสผ่านได้นะครับผมจากนั้นกดขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ จากนั้นในขั้นตอนนี้ครับเขาจะบอกว่าได้ยินเสียงดูดูนะครับ ก็คือเสียงตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยครับที่เราได้ยินอยู่ ถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงนะครับ ก็ให้กดได้เลยคำว่าได้ยินครับ เร่งเสียงมือถือให้สุดนะครับ จากนั้นกดคำว่า ส่งคลื่นเสียง
Start configuration.
กล้องจะร้องคำว่า start นะครับผม
Device is online already.
ถ้าเชื่อมต่อได้จะ กล้องจะร้องว่า device online already นะครับ แล้วตัวหน้าแอปจะตัดมาเป็นภาพนี้นะครับผม ทีนี้ห้องนี้คือห้องอะไรนะครับ อย่างเช่นมันคือโรงรถผมจะใส่โรงรถ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจเราพิมพ์เองก็ได้นะครับ นะครับผมพิมพ์คำว่า home ก็ได้นะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกจากนั้นกดตกลงได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เรามีเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ เราสามารถกดอัปเกรดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อัปเกรดเรากดปิดได้นะครับ แต่แนะนำก็ให้อัปเกรดได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมกดปิดก่อนละกันนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาดูกล้องนะครับ ว่าเอ๊ะกล้องเนี่ย ออนไลน์ภาพมาแล้วหรือยัง นะครับผมอ่าภาพมาแล้วนะครับผม ทีนี้การใช้งานนะครับ สไลด์ซ้ายขวาก็ปัดได้ที่หน้าจอเลยครับ เห็นไหมครับ กล้องจะหันไปมานะครับ ถ้าเกิดว่ามีเมนูแนะนำมาเลยก็กดปิดก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยครับ สไลด์ขึ้นลงได้หมดนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานนะครับเนี่ยง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง ยู ซี นะครับผมสำหรับเมนูตั้งค่านะครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตั้งค่าคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นอันแรกคือตั้งเวลานะครับเอ่ออย่างเช่นเขตเวลานะครับ ประเทศไทยต้องเป็นบวกเจ็ดนะครับผม อันนี้เราก็ให้เรากลับมาเลือกเป็นบวกเจ็ดนะครับ เวลาจะได้ตรงกับปัจจุบันนะครับ ต่อมาตั้งค่าภาพและเสียงนะครับผม สามารถตั้งได้นะครับว่าระดับความดังหรือว่าการพลิกนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ในการตั้งค่านะครับ เขาก็จะโหลดค่าขึ้นมานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกช้าก็ลองออกแล้วเข้าใหม่ดูครับ อ่ะโอเคมาแล้วนะครับ ปุ่มนี้นะครับ สมมุติกรณีเราติดกล้องกลับหัวเนี่ยครับ ติดกลับหัวแบบนี้ครับ ก็ให้เรากดคำว่าพลิกภาพนะครับ ด้านบนขวามือสุดนะครับ เพื่อให้เขากลับภาพให้เรานะครับ ส่วนอันนี้คือความดังของลำโพงนะครับ เวลาเรากดพูดไป อ่ะอย่างเช่นผมขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ความคมชัดขีดสูงสุดนะครับผม ส่วนด้านล่างคือ ระบบวิดีโอนะครับ ก็เป็น พี เอ แอล นะครับ แล้วกด back ได้เลยนะครับ จากนั้นการแจ้งเตือนนะครับ สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับผม